สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันเสาร์นะครับตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีฉลูครับอ่ะ ล้อมวงเข้ามาได้เวลาของ รายการข่าวทะลุไมค์ ที่ถูกชาวบ้านชาวช่อง ไฮโซไฮซอเขาบอกเป็นข่าว แบกกระดินเอ้า ข่าวแบกกระดินล้อมวงเข้ามาครับ ล้อมวงเข้ามา วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ รักทหารอย่าท้อ รักทหารอย่าท้อ รักสิบล้อ รักสิบล้อต้องรอสิบโมงโอ้แต่ก่อนนี้เพลงดังมาก นะ รักสิบล้อต้องรอสิบโมงใช่ไหม แม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ นะ น้ำมันแพงเดือดครับน้ำมันแพงเดือดแล้วตอนนี้ หนึ่งสิงหา ม็อบรถบรรทุก จะใช้โมเดลเยอรมันชิบหายแล้วบ้านเมืองนี้ต้องใช้โมเดลเยอรมัน คือโมเดลเยอรมันเนี่ยเขาขึ้นราคาน้ำมัน รัฐบาลขึ้นราคาน้ำมัน เขาจอดรถทิ้งเลยครับ เต็มถนนไปหมด ประชาชนเดือดร้อนไหมเดือดร้อนครับ สิบล้อเขาบอกเอาบ้างถ้าวันที่หนึ่งเนี่ย คุณไม่ลดราคาน้ำมันรัฐบาลไม่ลดราคาน้ำมัน เขาจะเติมยี่สิบบาท เติมยี่สิบบาท แล้วน้ำมันหมดที่ไหน จอดแม่งที่นั่นเลย โอ้ พวกคุณรุนช่อง เดือดครับบ้านเมือง เดือด ที่ผายวายป่วงหมดบ้านเมืองถ้าทำอย่างนี้ ขอร้องเถอะครับอย่าให้ประชาชนเดือดร้อน ขอร้องเถอะครับรัฐบาล คุยกันสิ มันมีทางออกเยอะแยะแต่รัฐบาลไม่ทำแต่แก้ปัญหาแบบ เฮ้ยมึงหยุดก็หยุดไป เดี๋ยวกูใช้รถทหาร เอากันอย่างนั้นแหละครับวุ่นวายก็วุ่นวายไปเดี๋ยวให้ทหารออกมา ขู่กันอย่างนั้นเลยครับ คือบ้านเราเนี่ยท่านผู้ชม มันมีเรื่องแปลกแต่มันเป็นเรื่องจริง เรื่องแปลกแต่มันเป็นเรื่องจริง คือประเทศไทยเราเนี่ย มีหลุมขุดน้ำมันตั้ง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลุม น้ำมันของไทยทรัพย์ในดินสินในน้ำครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำของไทย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลุม ขุดน้ำมันวันละเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ขุดน้ำมันวันละสิบล้านลิตรวันละสิบล้านลิตรวันละสิบล้านลิตร แก๊สอีก ก็เป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำแก๊สเนี่ย สามหมื่นหกพัน ลิตรต่อวัน ฟังไว้ซะด้วยพี่น้องประชาชนเขาก็รู้ไม่ใช่เขาโง่เง่าเต่าตุนกินแกลบกินลำเขารู้ แต่คนไทยใช้แก๊สแพงคนไทยใช้น้ำมันแพงเว้ยเฮ้ย น้ำมันเนี่ยจริงๆแล้ว พี่น้องประชาชนตาสีตาสาตมายามีก็รู้มันลิตรละไม่ถึงยี่สิบบาท ลิตรละไม่ถึงยี่สิบบาทใช้น้ำมันเนี่ย วันละ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้านลิตรเท่านั้นเอง เท่านั้นเองยากดีมีจน ทุกคนเสียภาษีทุกคนเสียภาษีทุกวันเราใช้น้ำมันแพงที่สุดในโลกจะบอกให้ ส่งไปพม่าเขาขายส่งสิบเจ็ดเขาขายสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คนลักลอบน้ำมันไทยจากพม่าเข้ามาไทยนี่มันช้ำไหมมันช้ำหัวอกไหม ในมาเลเซีย น้ำมันถูกกว่าเรา ถูกกว่าเราในสปป.ลาวถูกกว่าเรา นี่ก็เป็นที่ประจักษ์กันอยู่ แล้วสิ่งที่ออกมาเยาะเย้ยคืออะไรวะเนี่ย คือไอ้ปปทไอ้ปตทเนี่ย เขาสรุปรายงานไตรมาสสุดท้ายบอกโอ้โหเขากำไรเท่านั้นเท่านี้วันก่อนผมมาอ่านให้ฟังมาบอกให้ฟัง กำไรมากมายมีคนถามบุญรวีเนี่ยมึงแฉออกมาทีสิว่า เขาจะได้โบนัสกันเท่าไหร่สิ้นปีนี้เขาได้บานโบนัสกันทุกคนคนที่มีหุ้นในปตท ยิ้มย่องผ่องใสสบายอกสบายใจโอ้ยกำไรกันเป็นหมื่นหมื่นล้าน กำไรเป็นเป็นหมื่นหมื่นถามว่าอิจฉาไหมผมไม่อิจฉาเลยครับแต่ผมหมั่นไส้เว้ยเฮ้ย รัฐบาลอุ้มแต่นายทุน อุ้มแต่นายทุนครับ คำถามอันเนี้ยเป็นคำถามที่ก้องหูจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าท่านประยุทธ์ ท่านประยวยของผม เห็นใจพี่น้องประชาชนมั่ง รถบรรทุกเนี่ยเขามีความหวังดีต่อประเทศชาติแต่ว่าเขาทนไม่ไหว เขาทนขาดทุนทุกวันทุกวันทุกวันไม่ไหวเคยวิ่งทุกวันทุกวันสัปดาห์วิ่งละวันสองวัน สินค้ามันก็ขึ้นราคาเพราะรถบรรทุกน้ำมันมันขึ้นก็ขึ้นเขาต้องการยี่สิบเก้าบาท ต้องการยี่สิบห้าบาทรัฐบาลบอกเอ้าให้ยี่สิบเก้าแต่เดี๋ยวนี้ไปดูสิครับดีเซลบ้านนอกในสามสิบกว่าทั้งนั้น สามสิบกว่าทั้งนั้นมันไม่มีอย่างที่ว่าแล้วครับ ฉะนั้นวันนี้ข่าวตั้งแต่เมื่อวันนี้เมื่อวานนี้ออกมาครึกโครม วันนี้ยี่สิบแล้ว ยี่สิบแล้วถ้าคุยกันไม่จบเนี่ย วันที่หนึ่งธันวาเนี่ยนรกถามหา ข่าววันนี้ผมอ่านจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดครบทุกรสสดทุกเรื่องนะครับครบทุกรสสดทุกเรื่อง ทบคือทหารบกกองทัพบกพร้อมรถทหาร สามพันเจ็ดร้อย คัน สิบล้อย้ำเส้นตาย หยุดวิ่งถ้าไม่ได้ลิตรละยี่สิบห้าบาท ให้รัฐขนเอง จะรู้ต้นทุน นะให้รัฐขนเองแล้วเราจะรู้ต้นทุน ฉะนั้นรถทหารไปวิ่งเนี่ยมันใช้น้ำมันที่ไหนล่ะ น้ำมันฟรีอย่างนั้นเลยครับ เสียตังค์งบประมาณของรัฐภาษีอากรของประชาชนทั้งนั้น แหกหูฟังด้วยก็แล้วกัน ฝ่ายค้านเขาก็ออกมาจวกไอเดียนายก ไม่แก้ดีเซลไม่แก้ดีเซลแพงเนี่ยมันจะเพิ่มปัญหาเอามาเราเรามาคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่า มาคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่าเพราะรายการนี้ผมบอกแล้วว่าผมไม่เอาเรื่องส่วนตัวใครมาพูด เอาเรื่องเอาเหตุเอาผลวิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุมีผลถูกผิดอีกเรื่องหนึ่ง มันเป็นความคิดเห็นตามระบอบประยุทธ์จันทร์โอชาระบอบประยุทธ์ครับ นะ ความคิดเห็นตามระบอบประยุทธ์คือตอนเนี้ย <coughs> ทหารเนี่ยไปว่าเขาไม่ได้หรอกน้ำท่วมทหารก็ลุยไปช่วย ลุยไปช่วย รัฐบาลขอให้ช่วยเพราะว่า ประยุทธ์เขาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เขาคุมทหาร กองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศแม้กระทั่งตำรวจ เขาคุมทหารแต่ก่อนเนี่ยลุงป้อมคุมตอนหลังกันไม่ให้ลุงป้อมเข้ามานะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแยกทางกันยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามรายการบุญรวีนะจะแยกทางกันยังไงมันมีเรื่องลึกๆลับๆอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุยการเมืองแต่วันนี้เอาอย่างนี้ก่อน ทหารเนี่ยเขาบอกเขามีรถมากถึง สามพันเจ็ดร้อย คัน กองทัพเรือก็พร้อม พร้อมที่ล้อจะหมุนรอคำสั่งจากรัฐบาลเท่านั้น นะ ฝ่ายค้าน เขาก็ไม่อยู่เฉย เขาจ่อจะร้องปปช หากทำจริงผิดพระราชบัญญัติขนส่งทางบกอ่าเอาละสิ ส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า ไม่แก้ปัญหาน้ำมันแพง แต่เอารถราชการมาแข่งขันกับชาวบ้าน รัฐมนตรีพลังงานเขาก็บอกว่าแค่มาตรการสำรอง ส่วนประธานสหพันธ์รถบรรทุก บอกเอารถทหารมาส่งสินค้าแทนรัฐจะได้รู้ถึงต้นทุนการขนส่งว่ามันเป็นยังไง แต่รถบรรทุกเขาย้ำว่าหนึ่งธันวาถ้าไม่ได้รับคำตอบ รถออกมาแน่ครับล้อหมุนแน่เติมน้ำมันยี่สิบบาทและใช้โมเดล <laughs> ใช้โมเดลเยอรมัน นี่ก็คือเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นด้วยความเป็นห่วง ด้วยความเป็นห่วงนี่ที่ผมพูดเมื่อวานนี้นี่คือโมเดลที่ไหนโมเดล เวเนซุเอลาทำไมผมย้ำบ่อยย้ำบ่อยเพราะประเทศมันพัง ไอ้เวเนซุเอลาประเทศมันพังชิบหายหมดแล้วเราไปตามโมเดลอย่างนี้ การเมืองไปตามโมเดลกัมพูชา ไล่ยุบพรรคฝ่ายค้าน ยุบจริงไม่จริงไม่รู้แล้วแต่คุณ คุณมีนักร้องประจำวงของคุณอ่ะเอางี้ก็แล้วกัน แต่วันนี้ คุณก็เอาโมเดลรัฐบาลเอาโมเดลของเวเนซุเอลา เวเนซุเอลาเขาก็เป็นประชา เรียกว่าประชานิยมเหมือนกัน รถแลกแจกแถมแจกแจกแจกนะบ้านเรามอเตอร์ไซค์แจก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 นะชาวไร่ชาวนาเงินประกันสังคมหรืออะไรอ่ะ เงินบัตรคนจนโอ้แจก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 กู้มากู้มาซุปเปอร์เกิลกู้กู้แจกแจกให้คนเห็นว่าเฮ้ยรัฐบาลมันเก่งรัฐบาลมันดีนะโอ้ยรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยจบแน่จบนะบ้านเมืองสงบจบที่รัฐบาลประยุทธ์นะจะจบแบบไหนคิดเอาเองก็แล้วกันออกมาแจกแจกเงินภาษีของประชาชนทั้งนั้นเงินในอนาคตทั้งนั้นที่กู้มาเก้าล้านล้านสิบล้านล้าน และถ้าเมื่อถามว่าใครใช้หนี้หรอวะ ใครใช้หนี้ ก็เด็กรุ่นหลังที่คุณจับไปขังทั้งนั้นแหละ นะ ประยุทธ์จะอยู่อีกสักกี่วัน ประวิตรจะอยู่อีกสักกี่วัน นะ นะป้าป๊อกอนุพงษ์จะอยู่อีกสักกี่วัน อายุเท่าไหร่แล้ววันนี้กี่ขวบแล้ว และไอ้เงินเก้าล้านล้านสิบล้านล้านเนี่ย มันเป็นอนาคตของพวกเขาที่เขาเห็นเขาเห็นว่าตัวเขาไม่มีอนาคตเลย จบการศึกษามาปีละห้าหกแสนคนเนี่ย ปีละห้าหกแสนสองปีล้านหนึ่งสามปีล้านห้าเนี่ย งานอยู่ตรงไหนล่ะครับ งานอยู่ตรงไหนไหนจะพี่ป้าน้าอาที่ตกงานจากโรงงานที่ปิดเมื่อปีที่แล้วจากผลโควิดก็ดีจากผลการบริหารบ้านเมืองที่สั่งกระบวยจนทำให้ บ้านเมืองเจ๊งบงก็ดีแล้วก็เอาโมเดลอย่างนี้ โมเดลของเวเนซุเอลาคือ สินค้าขึ้นราคาของอุปโภคบริโภคขึ้นราคารัฐบาลตั้งโรงงานเองเว้ย ตั้งโรงงานเองผลิตยาสีฟันผลิตแปรงผลิตเกี๊ยะผลิตหาเหวอะไรผลิตหมด แข่งกับเอกชน นะแข่งกับเอกชน เขาเอาใจประชาชนเพราะจะได้เลือกเขาอีกไงเหมือนกับบางประเทศที่อยู่ใกล้ๆสปป.ลาว นะเขาใช้โมเดลอันนี้ แล้วผลสุดท้ายเจ๊งพอเจ๊งทำไงเงินไม่มีกู้ที่ไหนก็กู้ไม่ได้เคยกู้จากรัสเซียเคยกู้จากจีน มันหมดเครดิตแล้ว มันกู้ไม่ได้แม่งก็พิมพ์แบงก์เองเลย เวเนซุเอลาพิมพ์แบงก์เองพอพิมพ์แบงก์เองค่าของเงินมันก็เฟ้อเอาเฟ้อเอาเฟ้อเอาจนเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าไก่ตัวละพันกว่าบาทไง บ้านเรานี่สินค้าก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเพราะเงินมันเฟ้อ พิมพ์เองไม่เองผมไม่รู้ แต่นี่คือประชานิยมมันต้องสอนให้ประชาชนเนี่ยเขาเขา เขามีความเข้มแข็งในตัวเขา ที่จริงเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาไม่ต้องการเงินช่วยเหลือถ้าเขาไม่เดือดร้อน อยู่กับบ้านมาเป็นปีไม่ได้ทำงานปิดกิจการนู่นปิดกิจการปิดกิจการนี่เวลานี้เปิดประเทศก็เปิดให้เขาไม่ครบ นะธุรกิจบางอย่างบาร์ไนท์คลับหรือว่าจะเป็นพวก กิจการบันเทิงร้านอาหารอะไรต่างๆที่เป็นผับเพิบอะไรนี่ก็ไม่เปิดให้เขา นะจะฉลองปีใหม่แล้วเขาก็บอกเขาก็ทำอะไรกินละเวลานี้ไอ้ที่เปิดแล้วก็ไม่มีทุนรอนที่จะทำต่อ มันต้องคิดมหภาค คิดมหภาค ให้มันครบวงจรเปิดประเทศจริงๆก็คือเปิดให้คนไทยได้มีอาชีพส่งเสริมให้เขามีอาชีพ ส่งเสริมให้เขามีเงินทุน เปิดประเทศของคุณเปิดประเทศคือเรียกฝรั่งมาเรียกต่างชาติมาแต่มันมาสักกี่คนมาสี่ห้าหมื่นคนก็ดีอกดีใจแล้วมันทำเงินได้เท่าไหร่ มันทำเงินได้เท่าไหร่ นะมันขาดทุนไหมกับการที่เราโปรโมทการท่องเที่ยวเนี่ย แต่เอาละผมไม่ว่าผมก็ไม่ว่าอะไรผมพูดเรื่องเยอะแล้ว <laughs> บอกว่าไม่ว่า คือ มันยังไงพูด ไม่รู้จะใช้คำไหนแรงไปก็ไม่ไหว นะ อืม โมเดลเวเนซุเอลา ทีนี้ ทีนี้ ข่าวคราวต่างๆเนี่ยทหารเขาบอกเขาพร้อม ส่วนฝ่ายค้านครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายแพทย์นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย บอกว่ากรณีที่ผู้ประกอบการรถบรรทุกร้องรัฐบาลเพื่อให้แก้ไขปัญหาราคาน้ำมันดีเซลแพงเนี่ยบอกว่ารัฐบาลมารับข้อเรียกร้องเรียน แต่ไม่เปิดโต๊ะเจรจาเพื่อรับฟังใช่ครับ นะ เขาส่งข้อร้องเรียนมา แต่จริงๆก็ต้องเปิดโต๊ะนั่งคุยกันให้ชาวบ้านเขาเห็นถ่ายทอดทางโทรทัศน์ หมอชลน่านบอกสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดคือคำแถลงของพลเอกประยุทธ์ ที่พูด ถึงเรื่องนี้ในมุมที่ว่าสมาคมขนส่งทางบก แค่สมาคมเดียว โอ้โหไปดูถูกเขาขนาดนั้นเหรอ แค่สมาคมเดียว ชลน่านศรีแก้วบอกว่าถ้อยคำของนายก นอกจากไม่ใส่ใจแล้วยังเหยียดหยามสมาคม บอกให้เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองอย่ากดดัน ทั้งที่การเรียกร้องของสมาคมทำด้วยดีและคำนึงถึงส่วนรวม ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าเพื่อไทย บอกว่านอกจากนี้ การที่จะให้กระทรวงคมนาคมใช้รถโดยสาร หรือจะใช้รถทหารออกมาขนส่งแทน วิธีคิดแบบนี้ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยหาทางออกไม่ได้ นายชลน่านศรีแก้ว บอกว่าผมขอเรียนไปถึงท่านนายกบอกว่าจะพูดอะไรขอให้พูดออกมาจากมันสมอง ของผู้นำประเทศบ้าง ใส่ใจพี่น้องประชาชนบ้างและการที่ใช้รถทหารมาเป็นรถบรรทุกขนส่ง ถ้าท่านพูดจริงทำจริง ส่อผิดกฎหมายพระราชบัญญัติทางบก ขอว่าอย่าทำจริงเพราะถ้าทำจริง ต้องร้องไปยังคณะกรรมการปปช.ให้ตรวจสอบ ว่านี่เป็นการจงใจกระทำผิดต่อหน้าที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย เขาไม่สนหรอก พี่ชลนานปปชปปชเขาตั้งมากับมือเอ้ย ไม่สน ไม่สนจริงๆว่าไป ก็ประชาชนเดือดร้อนเขาบอกกูจะทำอย่างนี้ เอารถทหารออกมาสิเขาก็เอารถทหารออกมาเพราะคุณไม่ขนส่งอะ ไอ้ฝ่ายนั้นเขาบอกขนได้ทำอะไรแล้ว ขนแล้วขาดทุนจะขนได้ยังไงรัฐบาลไม่ช่วย รัฐบาลว่าจะช่วยได้ยังไง ช่วยไป แล้วเจ้าสัวของพวกผมอะถึงเวลาเลือกตั้งเขาก็ช่วยผม แล้วเจ้าสัวพวกผมอะ มันขาดทุนกำไรคุณรู้ไหม มันขาดทุนกำไร คุณเห็นหัวอกพวกรัฐบาลบ้างสิ เออทำไมคุณไม่เห็นหัวอกรัฐบาลบ้าง เจ้าสัวขาดทุนกำไร ผมก็ต้องเอารถทหารมารถทหารมาใช้น้ำมันภาษีก่อนของประชาชนก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่พอก็กู้มาอีก คุณต้องคิดถึงนี่ประเทศชาติต่อไปเนี่ยมันจะดีขึ้น ผมเนี่ยอุตส่าห์ไปพูดนายกเนี่ยอุตส่าห์เผยแพร่ภาษาไทยในต่างประเทศเพื่อจะเป็นชาติมหาอำนาจไงเล่า อีกหน่อยพวกเราก็จะไปดาวอังคารกันแล้ว ตอนนี้อเนกเขาก็คิดแล้ว รัฐมนตรีทบวงไอ้รัฐมนตรีอะไรอ่ะไอ้กระทรวง กระทรวงอะไรของเขาอ่ะ นะ กำลังคิดยานอวกาศไปดวงจันทร์รู้หรือเปล่านี่คือหน้าที่รัฐบาล บุญคุณรัฐบาลมีคุณรู้ไหมกำลังคิดยานอวกาศไปดวงจันทร์สสรัฐบาลก็กำลังทำ หนังโป๊หนังสือโป๊ให้มันถูกตามกฎหมายศิละเจนจาคะมึงรู้เปล่านี่คิดเพื่อพี่น้องไทยทั้งนั้นมึงรู้เปล่าเออนี่พูดในแง่ในแง่เชียร์รัฐบาลนะ เฮ้ยหากระโถนมาหน่อยเว้ยเฮ้ย <coughs> ส่วนดีเขานี่ส่วนดีเขา เอ้าเดี๋ยวหาผมไม่เชียร์หาว่าไอ้บุญรวีมึงเอาแต่ด่ารัฐบาลอ่าเชียร์เป็นเนี่ยเอ้านี่ กำลังจะเป็นมหาอำนาจรู้ไหมนายกถึงไม่ยอมพูดภาษาไทยไอ้ไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษในเวทีโลกไง คนจะมาคบกับคนไทยมึงต้องพูดไทยได้จะมีเมียไทยมึงต้องพูดไทยได้เอางี้ก็แล้วกัน ถ้าพูดไทยไม่ได้มึงก็ไม่ต้องมาหาเมียเมืองไทยโอ้อีสานเต็มเลยลูกเขยฝรั่ง อืมเออเอา รักข้ามพรมแดนครับไม่มี กำแพงขวางกั้นนะเรื่องความรักเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสรายบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย เนี่ยคนเนี้ยเหมาะเป็นนายกจริงๆเชียร์ขึ้นหรือเปล่าวะพี่ตู่ตู่เหมือนกัน <laughs> คนละตู่กับทำเนียบ บอกว่าการนำรถทหารออกไป ยิ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อนเข้าไปอีก แทนที่เขาจะประกอบกิจการได้ ถามว่าทหารไม่มีงานทำหรือถึงมีพอเวลาว่าง พอเอารถที่ใช้ในราชการทหารออกมาช่วยขนส่งให้กับประชาชนจะมีสักกี่คัน รถบรรทุกที่ประกอบกิจการมีเป็นล้านล้านคันทหารจะมีปัญญาอะไรไปแก้ปัญหานี้ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าไม่ว่าจะปลูกผักชีหรือเอารถทหารไปวิ่งแทนประชาชน รัฐธรรมนูญห้ามรัฐกระทำการใดๆที่มุ่งแข่งขันกับประชาชน คุณเอารถไปช่วย ช่วยจริงหรือไม่ หรือไปคิดค่าใช้จ่ายกับเขาอีก ฉะนั้นต้องมองว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหาอยู่ที่น้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆราคาแพงมาก ประชาชนเดือดร้อน ทำไมถึงแก้ปัญหาไม่ได้ นี่คือปัญหาที่บริหารงานกันไม่เป็น เอาแต่พรรคพวก เอาแต่สี เอาแต่เรา ขณะนี้ไม่มีการรบไม่มีการต่อสู้มานานแล้ว ต้องลดกำลังพลทหารลดการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ลดงบประมาณการทหาร พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ยังมีความคิดบื้อบื้อ บื้อบื้อครับไปฟังไปแปลเองนะผมไม่รู้แปลว่าอะไรบื้อบื้ออย่างนี้ ผมไม่อยากจะบอกว่าโง่นะ ถ้ามีความคิดบื้อบื้อแบบนี้ ลาออกไปดีกว่านี่เสรีพิสุทธิ์พูดนะครับ อยู่ไปก็รังแต่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนยิ่งขึ้น จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนยิ่งขึ้นปล่อยให้คนอื่นเขามีสติปัญญามาแก้ปัญหาดีกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นผมใครก็ได้เป็นนายกเอาแต่ผมจะเอาเสรีพิสุทธิ์นะเออทำไมไม่จำเป็นต้องเป็นผมเป็นใครก็ได้ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา เอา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 ตู่เสรีพิสุทธิ์นี่แหละ ผมคิดว่าดีกว่าพลเอกประยุทธ์เชื่อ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 ครับว่าดีกว่า ส่วนคุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกเขาว่างี้ การที่ทหารเนี่ย ไอ้การที่รัฐบาลเนี่ยเตรียมเอารถทหารมาขนส่งสินค้าแทนกลุ่มผู้ประกอบการสิบล้อ ที่ประท้วงหยุดวิ่งบอกยินดีที่รัฐบาลจะเข้ามาแก้ปัญหาด้วยการเอารถทหารมาวิ่งส่งสินค้าจะได้รับรู้ถึงต้นทุนนะมันแพงขนาดไหนแท้จริงเป็นยังไงอยากให้ตัวเลขนี้มันออกมาเอา และก็ ลองดูสิให้เวลารัฐบาลถึงสามสิบพฤศจิกาวันนี้ยี่สิบและเหลือสิบวัน หากไม่มีคำตอบคูเลยครับ หนึ่งธันวาคมสหพันธ์จะยกระดับการเรียกร้องให้เข้มข้นยิ่งขึ้น จะเดินหน้าขับไล่สุพัฒน์พงษ์พันมีเชา รัฐมนตรีพลังงานออกจากตำแหน่งโดยเวลานี้เตรียมแผนทั้งหมดไว้แล้ว พร้อมแล้วที่จะเปิดเผย วิธีการไม่ได้เออเพราะไม่ได้ให้รัฐบาลมาสกัดกั้น โดยจะเปลี่ยนวิธีการสู้ใหม่จะไม่ใช้รถบรรทุกแล้วนอกจากนั้นยังเตรียมหยุดวิ่ง อ้าวแล้วใช้อะไรแล้ววะงงเหมือนกันเว้ย <laughs> จะใช้โมเดลโมเดล เยอรมันใช่ไหมเติมน้ำมันยี่สิบบาทหมดตรงไหนอยู่ตรงนั้นอ่า อีกอ่าไปละสิบคันละยี่สิบคันมันวิ่งเหมือนทุกถนนในกรุงเทพโอ้ยอย่าไปทำเลยประชาชนเดือดร้อน นะพี่นะ ประชาชนเดือดร้อนผมไม่อยากยุให้ทำหรอกนะประชาชนเดือดร้อนมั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 นคุยกันสิ ทุกอย่างมันอยู่ที่มันตั้งโต๊ะคุยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กๆสามกีบสามนิ้วอะไรต่างๆเนี่ย กล้าๆหน่อยพี่ยุทธ ผมว่ากล้าๆหน่อยบ้านเราเนี่ยเราคนไทยด้วยกัน ทุกคนอยากเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยากเห็นความเจริญรุ่งเรือง ผมไม่อยากจะพูดเอาแต่มันครับ นะ นะเอาแต่เผือกวันนี้ คุยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเด็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกข์ทั้งนั้นจับไปติดคุกพ่อแม่ก็ทุกข์พี่น้องก็ทุกข์ผมก็ทุกข์ผมเชื่อว่านายกท่านก็ทุกข์ นะหรือท่านไม่ทุกข์ก็แล้วแต่ นะ แต่ความทุกข์เนี่ยก็คือ เรื่องนี้ เรื่องไม่มีจะกินเรื่องไม่มีงานทำเรื่องไม่แล้วเจ็บไข้ได้ป่วยผมถึงก็บอกว่าให้เลี้ยวไปที่เบต้ากลูแคน ซึ่งเป็นสารสกัดจากยีสต์ขนมปังกินไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทาน ในบ้านเราทุกคนมีภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บก็ห่างหายไป คอมเมนต์หลายคนที่บอกว่าเอ้ยกินแล้วเป็นอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็นคือเรื่องของของวิชาการที่บอกว่าเบต้ากลูแคนเนี่ย มันมีคุณสมบัติมหัศจรรย์ ที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิต้านทานของร่างกาย ใช้ป้องกัน โรคติดเชื้อจากจุลชีพ นี่ผมอ่านจากตำรานะครับอ่านจากตำราเล่มนี้ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ซึ่งเขาเขาเขาเอาผลการวิจัยของมหาลัยแพทย์ชั้นนำของโลก หลายสิบแห่งเนี่ยมาบันทึกไว้ อย่างเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยเบเลอร์มหาลัยวอชิงตันมหาลัยทูเลน มหาลัยดุคแคลิฟอร์เนียลุยส์วิน มีเอกสารเป็น สามพัน รายงาน มันมีแต่ผลดีฮะผลเสียไม่มีแม้แต่รายงานเดียวผลข้างเคียงไม่มี แล้วในตำราเขาบอกนี่ เขาใช้คำว่าป้องกันและรักษา คือสร้างภูมิคุ้มกัน และก็โรคที่เบต้ากลูแคนใช้ป้องกันและรักษา เช่นโรคหัวใจโรคเอดส์ชาตามปลายมือปลายเท้าอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานถุงลมโป่งพองไขมันอุดตันในหลอดเลือดเชื้อรารักษาแผลจากการผ่าตัดรูมาตอยปอดบวมงูสวัดภูมิแพ้โรคเกาต์โรคปอดโรคตับโรคชราโรคมะเร็งและอื่นๆ อันนี้ผมอ่านตามตำรานะครับตามตำราเป็นผลงานทางวิชาการในเรื่องวิชาการคำว่าเบต้ากลูแคนมันไม่ใช่ยี่ห้อ นะคล้ายๆกับแอสไพรินยี่ห้ออะไร นะเราก็เอามาพูดได้ มาเล่าให้ฟังได้ในเชิงวิชาการ แต่ถ้าถ้าโฆษณามันต้องมีใบอนุญาตคออ่ะโฆษณาต้องมี นะ ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเขาก็ไปขอใบอนุญาตโฆษณา สินค้าตัวนี้ ชื่อเบต้าวัน นะซื้อสี่ขวดก็แถมฟรีหนึ่งขวด โอ้โหสมาชิกเยอะเวลาเนี้ย นะตอนเช้านี่แน่นเลยขอขออภัยนะครับต้องขอโทษด้วย บ่ายๆเย็นๆโทรศัพท์เข้าไปสั่งซื้อได้ เขาบอกว่าอย่างนี้คำอนุญาตโฆษณา บอกว่า ชื่ออาหารและเลขที่เลขฉลากจดแจ้ง นะเรามีเครื่องหมายอย.นะครับเลขที่ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เบต้าวัน เบต้าวัน เป็นผลิตภัณฑ์จากเบต้ากลูแคนยีสต์วิตามินซีวิตามินอี โคเอนไซม์คิวเทนโอ้โห สุดยอดทั้งนั้นละมันผสมวิตามินด้วย นะ ในสี่ร้อย หกร้อยมิลลิกรัมเนี่ยมันจะเป็นเบต้ากลูแคนถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมอีกสองร้อยเนี่ยเป็นวิตามิน ผสมเข้าไป นี่คือสูตรพิเศษ นะสูตรพิเศษซึ่งเป็นสูตรที่จดทะเบียนเป็นสูตรของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน นะ สมัยที่ ทำกับท่านนะบริษัทของท่าน นะคะของของของลูกหลานท่านนะเราก็มาทำด้วยกันนี่นะครับ แล้วก็เห็นว่ามันเป็นผลดี ตอนหลังท่านก็ก็ก็หยุดตรงนี้นะครับท่านบอกว่าพอแล้ว บุญรวีก็มาสานต่อ ก็ เบต้าวันก็เป็นที่เลื่องลือไม่มีวางขายในท้องตลาด นะแต่ไปขายที่ไหนไม่มีแล้วครับ แต่ไปซื้อก็เจอของปลอมเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี่แหละ นะข้างล่างผมนี่นะจดไว้แล้วก็โทรศัพท์เข้าไป ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งนี่ก็คือเรื่องของการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จำเป็นต้องพูดหน่อยนะครับให้ผมทำมาหากินบ้าง นะ เพราะว่าข่าวคราววันนี้ก็เอากันหอหอพอหอมปากหอมคอ นะครับให้ท่านทั้งหลายได้เห็นบริบทของบ้านเมืองวันนี้รักทหาร อย่าท้อ รักสิบล้อรอวันที่หนึ่ง ธันวาคมครับลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ